นี้เรามาพามาดูบ้านน็อกดาวน์บ้านสำเร็จรูปยกไปวาง นะครับ ดูนะครับ ด้านหน้าก็จะมี มานั่งสองอันครับเหมาะสำหรับเป็นรีสอร์ทผมว่าน่าจะโอเคนะเหมาะทำรีสอร์ทประตู ด้านนอกเป็นตะแกรงเหล็กนะครับส่วนข้างในก็จะเป็น กระจก ดูนะฮะ อันนี้ก็เตียง3 ฟุตได้ฮะหรือ อันนี้ภายในก็จะมีเครื่อง พัดลมดูดอากาศให้1ตัวนะครับมีฝ้านะครับมีหน้าต่างนะครับมีปลั๊กนะครับปลั๊กอยู่1จุด2จุด3จุด มีสวิตช์นะครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับมีเบรกเกอร์ให้1ชุดนะครับห้องน้ำนะครับเป็นห้องอาบน้ำด้วย ห้องอาบน้ำด้วยนะครับ มีชักโครกมี กระจกนะครับ พื้นปูด้วยเซรามิกนะครับกระเบื้องเซรามิกนะครับ ส่วนตัวพื้นภายในเป็นกระเบื้องยางคลิกล็อกนะครับส่วนด้านนอกก็จะเป็นไม้เทียม นะครับ ผนังเป็นผนัง PU ฮะ ด้านหลังก็จะเป็น แบบระบบ สอดท่อครับอันนี้ก็คือเอาแค่ท่อมาเสียบก็ใช้งานได้ปกติเลย